และที่คัสบด้นั่นก็คือตู้บุญเติมทุกคนบานปักแรงขึ้นมีตู้บุญเติมนะสาวซี่สโมงนะฮะทุกคนสบายดีตอนนี้นะักเรียนท่าน,นกำลังเห็นชื่อเลยทุกคนนี่ก็จะเป็นส่วนหักข้องหายบานนะทุกคนนะเศรษฐกิจพอเพียงคณนะมาปุ๊กเองแม้ต่แม้ว่าจะมีขี้ฟุ่นก็ยังหักก็ยัางงามเลยทุกคนนี่ก็จะเป็นวิวบานเลยทุกคนนี่วิวบานปักแรงนี่นะโอ้เห็นห่ไกไร้แล้ว เพิ่งหูนู่นนั่นก็จะมีแต่ส่วนมันตนครับสบายดีมุกภาพทุกคนทางยูทูบชาแนลของโอสซดเบ้าลาวเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุดผู้สกุลมีโอสซดก็จะมารีวิวบ้านปากแรงนะทุกคนเนาะให้กับดา,านนะอันนี้โอสซดเอาจักรยานมาเฮา,ากันไปชมบ้านปากแรงกันเลยทุกคนโอเคเลสโกกันเลยอันนี้ฮะโน่นน,นั่นห่างโคลคิฟุนเลย <c oughs> เอาจักรยานมานะทุกคนมารีวิวบ,บ้านแล้เจ้าเบิรงเนาะเราจะไป เบิ้งวัดและก็โรงเรียนนทุกคนและก็มู่บานสนบทวิธีสนบทนะฮะทุกคนโอเคเนาะเฮ <Hey. S 1> ่าบ่ใดเลยก็จะมีบอนทิมยขยะข้องมู่บานนอนนี่เอ,อินว่าบานปลั๊กแรงเลยทุกคนมีบอนทิมขยะโดนโดนท่นจะมีการมาจุดเนาะทุกคน,นะสะสมพล,ลายกรโอเคบานปักแรงก็จะมีบานนอนและก็บ,บานง่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบานนอยนะทุกคนอันนี้ห่างขึ้นบานนอยนะแม่นบอกเน่โอเคแม่นเลยแต่ว่ามือนีโอซนจะหาทุกคนไปบานแง่ก้อนเนาะทุกคนโดยอันนี้ก็จะเป็นใบหยาดซุปนะทุกคนเนาะมู่บานบักแหลงก็จะตังเหื่อนตามภูม,มิพัดธรรมาตานบานเห่านะทุกคนตามภูตามผ้าไปเลยนะแม่นี่เนาะมีหอโซนมาต้น,ตน แลกที่คาดบอดได้นั่นก็คือตู้บุญเติมทุกคนบานปักแรงขึ้นมีตู้บุญเติมในเะซาซีส์ส้วงนะฮะทุกคนมาย,ยอดเงินนะฮะแบ่งหาเงินกรีฟที่เงินกีบ,ส,บ,กบสาวเงนกีบแล้วก็บแบง่งเส้นกีบนะมีบอ่อน้อโอเคประมาณนี้ทุกคนอันนี้แม่นตู้บุญเติมน้อยด้วทุกคนบานปักแรงนะฮะมือเดียวโซทา,าม,มารีวิวเด้อรีวิววิีส่วนรถบทนะฮะมู่บานเด้อโอเคเนาะโอเค,อเคทุกคนเฮากลับไปกันต่อเลยนะฮะ ยูบานเขาก็จะมีวีโก้คอยาวนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมู่บานเท่าน,นะทุกคนตังใหญ่ไปตามภูเข้าป้าไม่ไปจนถึงแล้วน้องธรรมศาติ์ธรรมศาสตรกันขี่รถไปปักลายในเมืองก็ประมาณ19เกกิโลเมตรนะทุกคนนะปักลายนะฮะอา่าฮโอเคนาะออันนี้ห่างยู่บานปักแหลงนาะก็จะมีสังเกตเห็นต้นไม้ย่างที่จริงมันมีซ่องตอนน้นอลมไปตน้นนึงแล้วทุกคนเ,เก้าแก่นะทุกคนต,นตน้นคำต้นคูณข้องบานนี้เนาะ ทางบ่อนี้ก็จะเป็นทางเข้าในบารนนีติมหังหนึงเนาะมีน้ำแต่อสถจะไปเขาห่างนานเพราะว่ามีขั้วนะข้ามขั้วดีกว่วแล้วทางอยู่ตรงนี้ก็ออกมาจาก่างนี้เราบอกว่าขึ้นห่างขึ้นบานน้อยน่ะโดยไม่แรงประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นฮันจอดย่างกลาดล่ารถนั่นเองทุกคนอยู่บ้านปักแรงเดอโดยโอโถดหามะบึงตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนั้งมันตนข้องสาบานนาะที่ว่าเกษตรกร,เ,รกเท่นทำการนำมาคายหาแล้วก็มีการ ฟ่านมันแล้วก็เอาไว้ไปค่ายแเลยทุกคนอืโอเคอยูที่ประเทลา่าเพิ่นก็เป็นเกษตรกรกประมาณ90%เลยนะทุกคนเนะออข้องประเทลาวนะเป็นเกษตรกรไรยกล้วเนาะมันตน้นลวก็ฮิตเขาให้น้ำนะอืมโดยตรงนี้ก็จะเป็นทางเขาหมู่บ้านของบ้านปักแหลงนะทุกคนเนาะมีห่อสังเกตการนั่นคือยามนั่นเองเนาะทุกคนเออ,อนี่ทางเขาไอเราขี่ไปน่าจะโบตีหลังการหลังมั้งทางเขาบ้านปักแหลงก็จะประมาณนี้เลยทุกคนหลีกรถกัน ไอเดียน่ากลัวแล้วเนี่ยขีฟุนเดี๋ยวโอโซนจะพาทุกคนขี่ขึ้นไปเฮงไปโรงเรียนก็น้อยจึงเข้าในบ้านโอเคเนาะขี่กลับมาจะสังเกตว่าไปทางใดก็จะมีแต่ส้วนมันต้องมันตุนโอเคเนาะส่งนีนเฮ็ดมาตนคักเดอ้อย่ลาวเฮานะทุกคนทุกคนตอนนี้ฮอดหงเหียที่เฮาเคยมาซออเซิงอยู่นี้แหละเนาะตั้งแต่ปีส่0 9เกปีสอ่อ0เด้อทุกคนไปเบื้องปลายโรงเรียนกันนี่นะฮะทุกคน แ้นั้นทางไปในเมืองโดยทุกคนอันนี้แม่นปลายหงเฮียนประทมศึกษาสมบูรณ์ปักแหล่งเด้อทุกคนโอเคเนาะแฮลโหลเฮาย่างลงมาได้เหิงหทุกคนโครสั่นแล้วทางลงมาหงเรียนก็ได้อันนี้แม่นหงเหียนเนสซ้างไม่ตั้งแต่ปิดซองเก่าปีดองสิบตอนนี้ก็ยังยู้ยู่น้องอันนร้ก็จะเป็นเดินส้ามกีฬาเลยทุกคนโดยเฮาเสียรถเจ้าไปนี้เนาะอืงนี่นะฮะรถรถจักรยานเฮา ตอนนี้นั่งเรียนวางเป้าโนโรงเรียนวางเป้าเพราะว่านั่งเรียนเขา้าห,ห้องเหียนมาแล้วครูบาอาจารย์เชิญกระซอนห้องเรียนมาแล้วทุกคนเขาจะบรบกไไดบันไดทายทีห้าแต่ห่างน้องให้เบิ้งเดอ้อโอเคเนาะอันนี้จะเป็นสนามกีฬาขอ้องหงเหียนบานปักแหลงเนาะประพมสมบูรณ์เดอ้อสนามกีฬาอยูแ่แคมแม่นำเลยทุกคนฝากนั้นก็จะเป็นบานใหญ่เนาะทุกคนเนาะอ,อันนี้ก็จะเป็นน้าโรงเรียนเนาะทุกคนโดยมีต้นไม้ใบหญ้าเขียวเย็นสบายนะทุกคน โรงเรียนของเราน่าอยู่เด้อทุกคนอันนี้นะปอนึงีโดยสบายดีปีแม่ย,ยอดล่างเด้อเบอร์สุโคนโดยอันนี้แมป่ปอนึ้เด้อทุกคนปอนึ้ปอ,อป,อ,ปอซองปอซมปอซีมีฮอตโออขอโทษทุกคนมีฮอตปอฮาเด้อทุกคนเห็นยังสบายดี ตอนนี้นักเรียนท่านกำลังเห็นหนังสือเลยทุกคนสบายดีปี่หม่ย้อล่างเด้อ <c oughs> ห้องนี้จะเป็นปอซ้ำากับปอซองเลยทุกคนอันนี้แม่นปอซี่เลยทุกคนห้องนี้มีแต่ห้องปอซี่เนาะเมื่อกี้นี้เปห้องปอซ้ำกับปอซองนะฮะทุกคนมีหุ่งซาลาวนำเด้อทางนั้นก็จะเป็นธรรมชาติร่มรื่นเนาะเปตายูมาลอลิ้นมาสบายดีปีใหม่นักเรียนเด <c oughs> ย <c oughs> ยูดีมีแห่งเบอรสูส้ทุกคนเดอ้ออันนี้แม่นห้องปอฮาเด้อทุกคนแล้วก็ห้องสมุดน่าจะแม่นมาห้องการนะฮะมีห้องการทอมนะฮะทุกคนตรงนี้โอเคประมาณนี้ทุกคนเบอรสู้ถามมาเบิ้งเดอ้อตรงนี้ก็จะเป็นห้องการเราทุกคนนะเออเป็นส่วนตัวห,บบวหาบอรไฮเดอ้อข้างๆก็จะมีอ่างน้ำนะห้องโรงเรียนแล้วก็จะมีห้องน้ำนะทุกคนโดยปอดมีมาตัวปกยังฟงเฮียนดูดิ้เฮลโล ยสบายดีปีใหม่โดยจะาคนเนน้องมากกมานอนเล่นนอนาออันนี้ห้องเลี้ยงนะอาจารย์ปอเกียมปอเกมเฮ้สบายดีปีใหม่เด้อมีแต่หุ่าหักนั่นเลยเนาะอืม เห็นเกันเนอะมีแต่มีหุทธห้างพุทธคุณนะทุกคนไปแล้วเด้อโอโซฝิ่นก็พม่าซาดนะยุหงเฮียนเมืองปักแลงบ้านปักแลงเนทุกคนเลยพม่าซาดมีส่วนบางครูว่ามีส่วนก็าโพดทางนั้นก็จะเป็นมู่บานเนทุกคนโดยแล้วก็มีห้วยนำตัดทานนักเห็นกระสมายางกับบานทางนี้ได้เลยเห็นบอกย่างกับตรงนี้ได้เลยเป็นคลองไปเลยทุกคนคากดีปะ ตอนนี้เฮากระยุ่ดที่หน้าบานคลองมานตักแรงเลยเด้อทุกคนทางเขาหน้าบานนี้เด้อทุกคนหวยน้ำลำเสกกระสามันห้าป่าเรียงอาชีพได้ย่นนอเลียงชีวิตนั่นเองทุกคนเพราะว่าน้ำอย่างสะอาดนอะบริสุทธิ์ทุกคนอาบน้ำอับผ้าได้เออเห็นบอกมีรถมอขึ้นจ๊บน้ำเอาไปใส่ทุกคนโคเทเลย และตรงนี้ก็จะเป็นคลินิกเนาะทุกคนประจําบ้านเมืองปักแรงเออบ้านปักแรงเนาะทุกคนเนาะโดยโอสถกกมาซื้อยานี้ตอนที่โอสถบทสมบายเพียงแต้เอาปุ่มสม้มโนครัวามาเนาะเราก็จะได้ยาในราคาประมาณห้าวันกิปนี่ทุกคนออจ่ายโบกเกิดรอยดอกโอเคเนาะคลินิกบ้านปักแรงเลยทุกคนทุกคนอันนี้เป็นปลายซุกสลาบานปักแรงเลยทุกคน กระปาตัวนั้นก็จะเป็นเมือปั๊กลายหงเหียนปทมปักแรงน้อยสาวนมซีบุกเด้อทุกคนโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบย่างเหอนอยู่ที่มู่บานนี่เนาะทุกคนประมาณนี้เด้อแล้วอันที่คา้าดบดใดนั่นก็คือผู้ครัวเหอนต้องมีน่านักเป็นของตัวเองแล้วทุกคนนะปูขักสลัดปูคักกินเองเน้ะทุกคนประจําเหอนเลยมีหักอิยกเงี้ยขึ้นวยักซื้อนะทุกคนเลยกะเศรษฐกิจพอเพียงนะแม้ต่แม้แมว่าจะมีขี้ฝุ่นก็ยังหักก็ยังงามเด้อทุกคนอืม งามดีเนาะอืมงามงามไปกันต่อเลยนะฮะทุกคนโดยจักรยานตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกไปแดงเลยทุกคนทางนี้ก็จะเป็นทางเขานะฮะทุกคนอืมตมน้นไม้ยังตรงนี้ก็จะเป็นทางไปวัดเด้อทุกคนตรงนี้ทางนั้นที่โอ๊คซบอกว่าเข้ามาไดนะเนาะเข้ามาในบ้านโอเคเนาะมีทางน้าโดยหานบ๊บไปทางนี้เนาะอือประมาณนี้เลยคะมองบ้านบางแรงนะทุกคน อันนี้ก็จะห่างคืนวัดเดีอทุกคนทำไปวัดเลยเนาะโอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นหานไข้เครื่องน้อยๆเดี๋ยวทุกคนประจําบ้านขี้ขึ้นผูได้เนาะมยอานดย่างกระสาได้นะฮะทุกคนขี้คุ้นไล่คักเนาะนย่างกละลาเอา <laughs> ว่าสิไปเล่นวัดวะเดีย๋ยวอันนี้ก็จะเป็นห่างหึงห้องมู่บานเดินในบานแล้วทุกคนบ้านย่าง ไปทางหุ่นกระจะไปอีกตึมนรกสุดบานเนาะกรโค้งกลับมาไปทางนี้ก็จะเป็นทางไปบ้านห้วยเดียว,ว่านเด้อทุกคนเนาะม,มือหนะ้าโอโซจะพาไปที่จริงโอโซเคยไปเฮ่นึงแล้วเนะาะให้คลิปวิดีโอนําเดี๋ยวโอโซจะแปะลิงก์ให้เบิ้งเดินไปนำหน้าตอนนี้เฮาออยู่ในบ้านแล้วเด้อทุกคนนี่นะบ้านฟักแรงทางไปบ้านห้วยเดืยว,ว่านอันนี้ก็จะเป็นทางคืนวัดเด้อทุกคนนะก่อนจะคืนวัดโอโซเห็นอย่างของบอบัุ่งบัุ่ง โอ้โหแล้วก็มีส่วนภาคทุกคนนี่ก็จะเป็นส่วนพักค้องไหายบาสน,นะทุกคนนะเศรษฐกิจพอเพียงคณะนานะปุ๊กเองโบดีซื้อนะส้วนลายบดีซื้อดอกเพ็ดกินเองเลี้ยวมาครั้งนี้ก็จะเป็นส่วนภักอีกติมแล้วนะทุกคนสังเกตว่าบ้านเฮาเศรษฐกิจพอเพียงคณะนาะเพ็ดกินเองโบดีซื้อนะนนะส้วนลายยุบานสวนนบทษบานเฮาหนะังโอส้สจะพาขึ้นไปวัดเด้โอโลสก็จะจบคลิปอยู่ในวันเลยนะทุกคนไปนํากันเลย เข้ามาด้วยรถฮิบนะทุกคนยังบ่มีจักรยานเออบ่มีมอเตอร์ไซค์เถอะอันนี้เฮายืนอยู่นี้ก็จะเป็นเลาเขาเด้อทุกคนสังเกตดูโอ้โหโ,ฮโฮคเทเลยเลาเขาตั้งอยู่น้าเลยตอนนี้เฮาฮอดวัดแล้วเด้อทุกคนเนาออ้น,นี้วัดดียวสีหายคนย่างเข้าไปเบิ่งอันนี้ก็จะเป็นอเป็นกติี่ทำคองวัดบ้านปักแรงเลยทุกคน จะสังเกตว่าแต่ละต้นท่านจะติดไปเมื่อชุต้นเลยนะทุกคนเออคับที่ทำติดทุกต้นเลยนะโอ้ my god เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ้งวิวหิวพัธรรมชาสติอยู่วัดบานปักแรงเลยทุกคนเอองามนาดอันนี้ก็จะเป็นวิวบานเลยทุกคนนี่วิวบานปักแรงนี่นะโอ้เห็นมาไกลแลาวเบื้องผู้นู้นนั่นก็จะมีแต่ส่วนมันต้นนะฮะโอ้โหรวยแล้อรวยอีกนะฮะเกษตรกรบ้านเฮานะทุกคนในวัดท่านก็จะมีเก้าอีนั่งเนะทุกคนโดย เพิ่อนบอกว่าวัดที้ยังบ่มีพูมายู่เพื่อเด้อทุกคนยังเป็นวัดที่ไอจอยไอเนนบ่มีเพื่อนะฮะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสลาไม้เนาะ s, ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นพุตต้เด้อทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห่อกองเนาะทุกคนยู่ตรงนี้เลี้ยวลงไปงามกันนะเนาะยู่ผูยู่ผ้าเนาะทุกคนเดี๋ยวโอโซจะหาทุกคนยังขึ้นไปเบิ้งซิมเนาะทุกคนโดยพอออกขึ้นบอกว่าบ่มีูุใดมายู่เพื่อเนาะสมนกสมเน็กับบมีูุใดมายู่วัดนี้เพื่อเนาะ เพื่อนแสงสลาไม้เด้อทุกคนเออเพื่อนส้สงซิมไม้ทุกคนนี่สังเกตบอกนี่ซิมมุงสังกะสีสีฟ้านะทุกคนโคตรงามเนาะอันนี้ก็อีกตึมมุมนึง่งเด้อทุกคนแล้วก็จะมีต้นโพย่างเงนะาะทุกคนเนาะโพใสเงายู่นี้เด้ออันนี้ก็จะเป็นอีกตึมมุมนึง่งลเดี๋ลงไปก็จะเห็นประตูโค้งนะฮะห่างออกวัดเนะาะทุกคนโคตรงามเล้ทุกคนวิวนะ ทางวัดก็จะมีห้องน้ำเตรียมไว้ใหา้ออกตุลยาโยมตอนที่มาเท็ดบุญเท็ดทานนะเราเลี้ยวลงไปก็จะเห็นมู่บ้านมู่บานนอยฮิอสดขี้รถท่านมาเนาะนี่เลยเห็นหมดเลยแต่ก็มีมู่บ้านอย่างนี้เนาะทานไปห่างบ้าน้วยไ,ได้ว่านเลยทุกคนนี่ไปห่างบานได้ว่านลยท่านมู่บานนี่ทุกคนบลได้ไล่ๆนะงามๆเลยทุกคน วัดก็จะเป็นวัดไม้เด้อทุกคนโคตรงามแล้วิว a ี t i f u นะฮะทุกคน b ิว u ี i f u l อ่าสระแสงไม้อันนี้ก็จะเป็นสลาเออว่าไม่เป็นห้องอัน,น,นซิมมากเลยนะทุกคนโดยซิมเก้าอันนั้นเป็นซิมมากเดลยทุกคนกลางค้างนะและอันนี้ก็จะเป็นล่างวัดนะเดินวัดโคตรกวนะ้างเนาะทุกคนโดยไอเนรครูบาอาจารย์ผู้ทดายังมาอยู่วัดบ้านปักแรงกับมาอยู่ได้เด้อหิวฮ่าธรรมศาสตร์ก็โคตรงามเนาะ อ่านี่้คตรงามๆซาธูาบุญไตที่ได้เห็นเนาะโดยสาธุเอานุมโมหนานำ้อทุกคนอ่ะโอเคกะนอสดกะหามารีวิวขเขาเขาก็มีต้องไม่งามๆเนาะทุกคนโดยอยู่วัดเพลนเนาะงามๆก็จะประมาณนี้ทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นเวลาบ่ายมงเนาะสองนาทีเออบ่ายมงง่องแล้วทุกคนอสดกระหามาเบื้องวัดเลยทุกคนนีอสดเคยมาฮหดบุญอยู่นี้เนาะตอนเอ่อม,มีมีคลิปวิดีโอ,อยุ่นะฮะสองคลิปแล้ว ภาษาไทยก็จะเป็นบดไม่นั่นเองทุกคนนะฮะเครื่อร้างโดยเหล็กนะฮะโคตรงามเลยทุกคนเ้าเ้ากระเ้าปูนนะเ้าหง่เนาะทุกคน้างไม้บันแล้วเทือตรงนี้ก็จะเป็นศาลาไม้เนาะทุกคนน้องขึ้นได้ไม้นี่ทุกคนมีะลังยข่งง่เนาะอือก็ยังเป็นแบบธรมชาติบานเฮายุ่เนาะเป็นตายู่นเย็นสบายเนาะกับบุมีคนแก้ปันไดดอกเตอโอซอกมากในแบบสบายๆยุ่งเงียบๆเลยทุกคนอืม บรรยากาศปิตานายุโดยทุกคนโคตรดีแฮว่าเนาะโฮมโผล่โฮมไสบ้านใดมีแบบนีก้กาฮหักไข่เข้ามาเลยว,ว่าเป็นแบบนี้คือการน,นอะอยากให้ออสเตรเลียอยู่บ้านใดก็นแนะนํามาเลยนะฮะออสเตรเลีนะฮะคันมีทึนอันนี้ก็จะเป็นห้าองค์ง่ายเนาะทุกคนนอซาทุบุญนำเนาะโดยซาทุซาทุคุณทัตนาไตขั้วท่รหมเนาะทุกคนโดยนีทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอ่า ห่อผ้าประจวันเกิดเด้อทุกคนแต่ละวันจัน,จนหออาทิตย์เนาะโดยสาทูซาธูสาทูเด้อทุกคนมาเที่ยวกันใ้เด้อบ้านปักแรง ทางค้างวัดก็จะเป็นส่วนมันตนนขอข้ออกตนยันยนโหมเดอห้องพ่อแม่พี่น้องประสาชนบ้านเหาน่าเนี่ยแหละทุกคนวิธีส่วนตบประเทศลาวเลอทุกคนน้องไปทางนั้นก็จะมีมู่บานยเนานเานูเนาะทุกคนโอ้สดกับไปบ่อหอดสดเมื่อยมาได้แต่วัดนี้นาอทุกคนโดยเพื่อนบอกว่ายักษ์เบิ่งมู่บานว่าจะเลิศโบให้มาเบิ่งที่วัดเนาะทุกคนน้อให้มาเบื้องที่วัดที่วานาะวัดกษัตริงามตาทุกคนโบโปเบื่อๆนะทุกคนมีคู้มาดูแลยูนี่นะทุกคน มีห่อกองมีครบทุกอย่างเลยทุกคนเมถือว่าเฮ็ดบุญน,นี้ครบเลยนะฮะทุกคนสิ่มกําลังสร้างไหมเนะาะสลากอ,องามน้เป็ดยูบแบบธรมามาร์บานเฮานั่นแหละวิธีชีวิตบานเฮาเนาะอมผู้ได้มีใจสถทากา,ามาห่วงอุปโภคนาณร้างซิมนําได้เด้อทุกคนบานปักแรงเนาะเพิ่นกระเบิดบล็อกโอกกระเป้าประกาศให้เดอกโอสกกว่าเ้าไปเองเนาะทุกคนเพื่อมีผู้สนใจฮักมากามาอุป,ปโภคนาณฑนําได้เด้อซิมอืมโอเคเนาะ โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้โอสดการ์ันที่ทาประกาศใายกา,าข้อค้อข้อภายเนาะกาคันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์ซับสไคร์แล้วกดติดตามให้โอ๊ตดได้เดอ้อเพื่อเป็นกําลังใจให้โอสดคิดคลิปต่อไปเนาะปีนี้เฮาจะเดินทางไปนําการนะให้บรรทัดหนึ่งหมื่นซับสไคร์เบอร์นำการ์นะฮะขันไลก็นายกันแห่งดีนะเขอบใจนะทุกคนบ๊ายบายได้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเดอ้อบ๊ายบายฮักกันเลยทุกคนสบายดีปีใหม่ย้อนหลงังแฮปปี้ดีอะไกส์ guys.